อุ้ยทุกคนดูนี่นะ มาค่ะวันนี้มาทำ Ulthera ที่บ้านด้วยเจ้านี่เลย เครื่องยกกระชับใบหน้า RF EMS ของแบรนด์ FULI เขาจะมีเจลรีจูมาให้ใช้คู่กันโดยเฉพาะเลยจะมีด้วยกันถึง
ก็จะ
3 โหมดเลยนะคะทุกคน โหมด lifting ยกกระชับด้วยคลื่น EMS และ RF
หมด
Penetration กระตุ้นคอลลาเจนด้วยคลื่น EMS บวกกับการสั่นบำรุง
และหมด
repair เป็นการบำบัดด้วยแสงจะมีสีแดง สีน้ำเงินและสีม่วงตัวนี้คือสามารถปรับระดับความแรงได้ถึง
ตัว
3 ระดับเลย และทุกคนกำลังจะได้เห็นความว้าวของเจ้า FULI ด้วยโหมด lifting กัน 2 1 หุยคือแบบรู้สึกได้ถึงการกระตุกของผิวหน้าเลย
3
คือนี่ไม่ได้แอบยิ้มนะทุกคน มันกระตุกเอง คือแบบว้าวมาก
แล้วก็
ก็จะบอกว่าเขายิงได้แบบไม่จำกัดช็อตด้วย คือแบบเนี่ยเห็นไหม เห็นความแตกต่างหลังทำแบบนี้เลย กรอบหน้าคือชัดขึ้นลาคลินิกไปได้เลยนะ
บอก
ยิ่งคนที่กลัวเข็มเครื่องนี้คือตอบโจทย์สุดๆ เปรียบเสมือนทำ Ulthera เองที่บ้าน lifting แล้วก็มาบำบัดให้ผิวผ่อนคลายเองต่อได้เลย
หลัง
หลังใช้คือรู้สึกเลยนะว่าแบบริ้วรอยลดลงนะ บริเวณกรอบหน้าก็กระชับขึ้น ของมันต้องมีจริงค่ะสาวๆ ไปหามาลองด่วน